และ
เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ
จะตอบไปแล้วก็ไม่ได้แค่
ทำไมต้องแคร์ใครด้วยไกลงามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวย เพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง ถึงใครจะว่าเป็นคนออรอก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงออรอก็เก่ง
ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็ง
จบการร้องเพลงก็มาขายของ
ต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวย
ภาพชัดเสียงชัดนะคะทุกคน ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ ไลค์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง F สี่
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
รีบแชทรีบแชทรอบที่มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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  วันนี้ มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยาก หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวย
ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้เลยค่ะทุกคน ลืมกระดิ่งแล้ว <laughs> สดมากแม่ เฮ้เฮ้เฮ้
วันนี้
มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบเรามา
ขายของออนไลน์
ไลค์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 เปิดเฟซบุ๊ก
ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ กดไลค์มันหน่อยนะ F สอง F สี่
สินค้าดีๆ
เข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
เฮ้เฮ้
แชทแชทรีบแชทรีบแชท
รอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลค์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง F สี่ สิน ค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบแชทเพราะมีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแช
เดี๋ยวจบเพลงนี้เริ่มเลยค่ะทุกคน
ทแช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 ท
เฮ้เฮ้
แฟนต้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูจอยนะคะ สั่งจิตพิชิตร้อยล้านนะคะ ครูจอยไลฟ์ในเพจแห่งนี้นะคะ แล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะคะ แล้วก็ชื่อ Facebook ของครูจอยนะคะ ครูจอยชุติกาญจน์ ศรีประเสริฐนะคะ หรือว่าชุติกาญจน์ ศรีประเสริฐนั่นเองนะคะ อ่า ครูจอยไลฟ์สร้างตัวตนนะคะ เพื่อพัฒนาเรียนรู้ของตัวเองนะคะ ขอบคุณเสียงเพลงของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ ใครอยากทราบนะคะ เพลงนี้อยู่ที่ไหนเข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็ พิมพ์ได้เลยค่ะทุกคน อ่า เพราะมันเป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้เราทุกคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ รู้สึกว่ากระฮึกกระเหิมนะคะ กระสันที่อยากจะออกมาไลฟ์สดนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ข้อดี ข้อดีของการไลฟ์สดสร้างตัวตนนะคะ ของแม่ค้าออนไลน์นะคะ วันนี้ครูจอยจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นแม่ค้ามือใหม่หรือมือเก่าที่เข้ามาฟังเพจแห่งนี้นะคะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ครูจอยนะคะ ในอดีตนะคะครูจอยเป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาลนะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ปีนะคะ หลังจากนั้นลาออกมาเป็นแม่ค้าแม่ขายนะคะ เป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะ อ่า ขายมาทั้งหมด สิบเก้า ปีเต็มนะคะ คุณครูจอยนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เลี้ยงลูกมาคนเดียวค่ะ อ่า ทำงานคนเดียวนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งและก็แกร่งนะคะ มีความอึดอดทนสูงค่ะทุกคน อ่า แต่ครูจอยนะคะ ไม่เคยย่อท้อกับปัญหาและอุปสรรคนะคะ เพราะเป้าหมายของเรานะคะ เราผูกไว้แน่นก็คือลูกชายของครูจอยนั่นเองนะคะ อืม ครูจอยมีความรู้สึกว่าครูจอยมีความสุขใน ในทุกๆวันที่ครูจอยออกมาไลฟ์สด มีความสุขในทุกๆวันที่ครูจอยได้สร้างสรรค์ชีวิตตัวเองใหม่ ได้เสกสร้างตัวเองใหม่นะคะ ด้วยการ ด้วยการที่เราจงใจสร้างมันค่ะทุกคน อ่า ไม่มีใครนะคะทำงานหนักๆแล้วตายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณทำงานหนักๆแล้วเหนื่อยแล้วคุณก็พัก แต่เดี๋ยวนี้มันมีงานที่ง่ายกว่านี้ก็คือการขายออนไลน์นั่นเองนะคะ เราทำงานหนักนะคะ แต่ เรามีระบบในการทำงาน มันจะดีกว่าไหมอ่า มันจะดีกว่าไหมนะคะ ในอดีตครูจอยนะคะ ครูจอยเป็นคนที่ ขี้วีนนะคะ ขี้โกรธง่าย งงเง ขี้น้อยใจนะคะ ขี้ฉา ขี้หลายขี้ มี มีหมดทุกขี้เลยค่ะทุกคน มีหมดเลยนะคะ เพราะอะไรคะ สวัสดีค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะผู้หญิงทุกคนเป็นค่ะ อืม พฤติกรรมของผู้หญิงทุกคนเป็นค่ะ ครูจอยเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็เป็นเหมือนครูจอยเหมือนกันนะคะ แต่ครูจอยนะคะ ขอบคุณคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของแม่ครูสิตานะคะเลเวลหนึ่งนะคะครูจอยเรียนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปฟรีนะคะทุกคนไม่จ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะเป็นคลิปฟรีนะคะครูจอยเรียนและลงมือทำนะคะเรียนและทำเรียนและทำเรียนและทำทำตามจนครบยี่สิบเอ็ดวันนะคะแล้วครูจอยนะคะเรียนคลิปฟรีหน้าเพจ Facebook ของแม่ครูสิตาด้วยควบคู่กันไปนะคะ แรกๆที่ครูจอยเรียนครูจอยไม่เข้าใจหรอกค่ะแต่ครูจอยกลับไปเรียนซ้ำรอบสองถึงเกิดการตื่นรู้ว่าจริงๆแล้วแม่ครูสอน ไม่ได้ไกลจากตัวเราเลยนะคะสอนในสิ่งที่เราเป็นเราสอนในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นคือการสอนรักตัวเองนะคะรักตัวเองเป็นขอบคุณตัวเองนะคะคลิปนะคลิปมหากาพย์นะคะทำให้ครูจอยเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนนะคะมีความสุขสนุกเบิกบานร่าเริงนะคะแต่ในอดีตครูจอยก็มีคำอยู่คำหนึ่งว่า ครูจอยเป็นคนที่มีชีวิตดีๆนะคะคำนี้ครูจอยจะพูดติดปากอยู่ตลอดแต่ครูจอยไม่รู้ว่าครูจอยไม่รู้อะไรมันเป็นการโปรแกรมจิตของกฎจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ทำให้ครูจอยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราโปรแกรมมาไว้ว่าชีวิตเราเป็นชีวิตที่ดีดีนะคะชีวิตดีดีแล้วชีวิตก็ดีดีตามปากนะคะคุณนะคะเวลาคุณพูดอะไรหรือพูดหรือโปรแกรมสิ่งไหนก็แล้วแต่ให้ใช้คำพูดด้านบวกนะคะให้ใช้คำพูดด้านบวกนะคะสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะครูจอยยังไม่ได้ทักเลยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ใช้โปรแกรมที่ด้านดีและบวกนะคะคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีนะคะทำให้เราเป็นคนใหม่นะคะ ครั้งแรกไม่มีใครเปลี่ยนได้ค่ะทุกคนครูจอยก็เปลี่ยนไม่ได้แต่ครูจอยมาเก็ตคำที่บอกว่าจริงๆคำนี้ไม่ไม่ควรที่จะจะจะใช้แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่เก่งอ่ะเฮ้ยเรายังไม่เข้าใจอ่ะอ่ามันมีคำหนึ่งที่ทำให้ครูจอยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปทีละนิดก็คือบิดวันละหนึ่งองศานะคะเราบิดตัวเองไปวันละหนึ่งองศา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 จน จนกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะบิดแบบไหนคะครูขา อันนี้มันมันเป็นเขาเรียกว่าความสามารถส่วนบุคคลนะคะการบิดตัวเองก็คือการเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะครูจอยเรียนคลิปมหากาพย์นะคะครูจอยจะบิดตัวเองทีละนิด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 นะคะบิดไปทุกๆไลฟ์ของแม่ครูสิตาจนครบยี่สิบเอ็ดวันนะคะถ้าเราครบยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะคะเรายังไม่เก็ตกลับไปเรียนซ้ำใหม่แล้วก็บิดตัวเองใหม่นะคะบิดน้ำในตัวจากน้ำเราเป็นสีดำๆนะคะหรือสีช้ำเลือดช้ำหนองในตัวเรานะคะอ่า บางบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคำว่าน้ำสกปรกในตัวเราก็มีค่ะทุกคน เพราะในร่างกายของเรานะคะมีน้ำ มาก มากถึงมากที่สุดน้ำเหล่านั้นนะคะสิ่งไหนที่เราคิดไม่ดีมันก็จะเป็นจากน้ำแก้วใสๆถ้าเราเติมสิ่งที่ไม่ดีลงไปหรือว่าขยะลงไปนะคะในน้ำที่เป็นร่างกายของเราเช่นการพูดไม่ดี การด่าทอการบูลลี่นะคะหรือการ พูดเท็จพูดส่อเสียดนินทาเพื่อนนี่คือน้ำไม่ดีที่เข้าไปในร่างกายนะคะ ทำอย่างไรล่ะคะ เราก็ฝึกตัวเองนะคะอ่าฝึกตัวเองในด้านบวกทั้งหมดแล้วก็บิดไปละครั้งบิดไปทีละหนึ่งองศาหนึ่งองศาจนกลับกลายเป็นน้ำที่ใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นแล้วก็ใสขึ้นนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากโลกภายในนะคะครูจอยพูดแบบนี้บางหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะแต่ถ้าอยากจะเข้าใจจริงๆก็คือกลับไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดของแม่ครูสิตาแล้วคุณจะเข้าใจและคุณจะค้นพบชีวิตใหม่ที่ไฉไลมากกว่าเดิมนะคะครูจอยขอบคุณคลิปนี้จริงๆทำให้ครูจอยค้นพบตัวเอง ครูจอยไม่เคยรู้ว่าตัวตัวครูจอยเองเป็น เป็นคนแบบไหนต้องการอะไรคือพูดได้ง่าย เรานะคะอยู่มาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วแต่ไม่รู้ตัวตนจริงๆของตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรเป็นไหมคะทุกคน เป็นเหมือนกันไหมคะอ่าครูจอยเชื่อว่าเป็นเหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่าตัวตนของเราจริงๆคือเราต้องการอะไรเราทำอะไร เป้าหมายเราคืออะไร มัน มันเขาเรียกว่า คือไม่รู้อ่ะ มีแต่เดินไปข้างหน้าแต่ไม่รู้ว่าจุดจุดประสงค์สิ่งที่เราจะไปเอา จุดประสงค์ในสิ่งที่เราจะทำการโฟกัส ความชัดเจนความชัดเจนความคมชัดของตัวเองคือไม่รู้ นะคะทำให้ครูจอยเกิดการตื่นรู้นะคะว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะงานหนักๆผลักให้จักรวาลทำนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ครูจอยตื่นรู้ก็คือการออกมาสร้างตัวตนนะคะ การออกมาสร้างตัวตนโดยการไลฟ์สดนะคะวันนี้ข้อดีของการไลฟ์สดเลยนะคะครูจอยจะบอกเลยว่า ทุกคนไม่มีความพร้อมนะคะในการออกมาไลฟ์สดครั้งแรกไม่มีความพร้อมเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเราไม่รู้ว่าเราต้องทำสิ่งไหนก่อนนะคะสิ่งแรกที่ครูจอยทำเลยครูจอยเข้าไปเรียนก่อนว่าเขาทำอย่างไรในการไลฟ์สดเขากดตรงไหนเขาไปตรงไหนเขาทำอย่างไรคือครูจอยเข้าไปเรียนหมดเลย แล้วขั้นตอนต่อมาคือเราไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้ perfect ในการออกมาไลฟ์ เพราะในสมองเรายังไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้อง เรียนนะคะเริ่มต้นจากการเรียนก่อนเลยสิ่งไหนไม่รู้เข้าไป Google สิ่งไหนไม่รู้เข้าไปใน YouTube ถามนะคะถามอากูถามสิ่งไหนที่เราไม่รู้คือถามนะคะอ่าถามถามเสร็จแล้วเราเอามาทำนะคะเอามาทำเอามาเอามา adapt apply ให้กับตัวเองนะคะครูจอยนะคะหลังจากครูจอยเรียนครูจอยก็เริ่มที่จะไลฟ์สดแบ่งปันตัวเองนะคะโดยทำตามคลิปของแม่ครูสิตาโดยทำตามคลิปต่างๆที่แม่ครูสอนแล้วเราเข้าใจคลิปนั้นแล้วเราออกมาแบ่งปันนะคะ ออกมาแบ่งปันครั้งแรกนะคะก็เขียนสคริปต์แล้วก็อ่านตามสคริปต์นะคะไม่ได้พูดจ๋าแบบนี้ คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเรายังไม่เก่ง เพราะเรายังมีการฟังยังไม่มากพอก็เลยพูดไม่ได้นะคะอ่าเห็นไหมจริงๆทุกคนเขาเรียกว่าเริ่มต้นเหมือนกันหมดในการไลฟ์สดแต่ข้อดีนะคะข้อดีเลยนะคะ หลังจากคุณเรียนรู้บวกกับการลงมือทำซ้ำถี่บ่อย เพื่อฝึกฝนและพัฒนาตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณได้นะคะ อันดับหนึ่งเลยคือพัฒนาตัวเอง สร้างบุคลิกใหม่ให้กับตัวเอง การแต่งตัวที่ดูดีมากขึ้น เสื้อผ้าหน้าผมที่ดูดีมากขึ้น หน้าจากไม่เคยแต่งเลยนะคะ ก็กลับมาหัดแต่งหน้า ทาลิปสติกนะคะ เขียนคิ้วนะคะ ปัดแก้มนะคะ ทำทรงผมนะคะ ถามว่าวันนี้ครูจอย perfect หรือยัง ยังค่ะทุกคน ครูจอยยังไม่ perfect เพราะครูจอยทำงานประจำ แต่ครูจอยจัดสรรเวลาที่จะออกมาแบ่งปันนะคะ ด้วยความรักความสนุกความเบิกบานไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้ถูกบังคับหรือ ทำแบบเขาเรียกยังไงอะทำแบบ ฉันอยากจะไลฟ์อะให้มันจบๆอะมันไม่ใช่ค่ะ แต่มันมีมันการการที่ออกมาไลฟ์คือทำให้เรามีความสุขในการที่เราออกมาไลฟ์ การสร้างตัวตนของเราคือเอาตัวตนของตัวคุณจริงๆออกมาพูดนะคะ พูดออกมาจากจิตใจของเรา พูดด้วยความจริงใจนะคะ ที่อยากจะให้ ส่วนใครจะเห็นไม่เห็นไม่สำคัญนะคะ มันอยู่ที่การฝึกฝนของเรานะคะ คนเก่งนะคะ เขาก็เก่ง แต่คนเก่งถ้าไม่ทำก็ไม่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเก่ง คุณฝึกฝนลงมือทำซ้ำทีบ่อยและคุณจะเป็นคนเก่งเองนะคะ ทีนี้ข้อดีนะคะ ที่ได้จากการที่ว่าแต่งตัวแล้ว การทาลิปสติก การใส่เสื้อผ้าให้ดูดีนะคะ ฉากหลังนะคะ เมื่อก่อนครูจอยจะเป็นฉากพื้นขาวๆ ตอนนี้ยังมีไหมยังมีค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็มี background ข้างหลังด้วยนะคะ ขอบคุณ background สวยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อันนี้ครูจอยก็ไปเรียนมานะคะ ถ้าใครอยากรู้ครูจอยก็จะบอกให้ได้ว่าโหลดจากแอปไหนมานะคะ อ่า เห็นไหม ไม่มีใครพร้อมนะคะ ความพร้อมไม่มีจริงค่ะ ตั้งกล้องครั้งแรกครูจอยไม่ได้ใช้ ครูใช้ ครูจอยใช้ อ่าพิงเอาไว้แล้วก็ไลฟ์นะคะ เพราะความที่อยากสร้างตัวตนให้กับตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ ข้อดีเยอะแยะเลยนะคะ หลังจากเราไลฟ์ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราจะมีความ มั่น เขาเรียกความมั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในการพูดนะคะ มั่นใจในการที่ออกมาไลฟ์ มั่นใจในการที่ในสิ่งที่เราจะพูดนะคะ เพราะเรามีเนื้อหาอยู่ในหัวมากพอแล้ว เราก็แบ่งปันไปในตามสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา แบ่งปันตามความรู้สึกที่เราเราคิดเราอ่านแล้วเราก็บรรยายมันออกมานะคะ โดยเป็นตัวของตัวเรามากที่สุดนะคะ จากคนไม่สวยก็ทำให้สวยได้นะคะ จากคนไม่ดูดีก็ทำให้ดูดีได้นะคะ อืม เมื่อก่อนคุณจะไม่เป็นเป็นคนแบบนี้นะ คือแต่งตัวแบบนี้ไม่มีนะคะ ส่วนมากจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนเนาะ แต่วันเวลาทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปนะคะ การ ข้อดีนะคะในการไลฟ์สดคือการท้าทายความสามารถของตัวเราเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณทำซ้ำถี่บ่อยนะคะ คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย ในสิ่งที่เราทำในทุกๆไลฟ์สด เราทำในทุกๆครั้งนะคะ การไลฟ์จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น สุดท้ายเราก็จะเป็นคนเก่ง วันหนึ่งก็จะเป็นวันของเรานะคะ ถ้าเราเก่งในการแบ่งปันนะคะ เก่งในการยิ้ม อ่าเก่งในการที่ให้ความจริงใจกับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะคลิปนี้สุดยอดไหมคะทุกคนอืม ครูจอยตื่นรู้จากสิ่งที่ครูจอยลงมือทำด้วยตัวเองแล้วก็ออกมาแบ่งปันเพื่อนะคะใครที่เข้ามา ดูณตอนนี้หรือฟังย้อนหลังนะคะคุณก็จะโชคดีเพราะสิ่งที่เรากลัวในการไลฟ์สดนะคะ คุณอย่าไปกลัวสลัดความกลัวทิ้งนะคะครั้งแรกครูจอยสลัดความกลัวทิ้ง เอาแล้ววะวันนี้แล้ววะฉันจะไลฟ์แล้วอ่ะฉันจะไลฟ์แล้วเป็นไงเป็นกัน ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า จนถึงครั้งที่ยี่สิบเอ็ดคุณจะเก่ง แต่คุณต้องก้าวผ่านครั้งแรกไปให้ได้ก่อน ก้าวผ่านครั้งแรกคุณต้องก้าวครั้งที่สอง แล้วก็เหยียบไปครั้งครั้งที่สามไปครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าและคุณจะเป็นคนเก่งนะคะครูจอยเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟัง ไลฟ์ ในครั้งนี้ในเพจสั่งจิตครูจอยสั่งจิตพิชิตร้อยล้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะอ่าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะเฮงปังกับงานที่ทำนะคะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยบอกนะแต่ให้พิสูจน์ด้วยการลงมือทำ ด้วยตัวเองนะคะสิ่งไหนที่เราทำด้วยตัวเองเราจะตื่นรู้ด้วยตัวเองแล้วเราจะเก่ง มีความเก่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกครั้งที่ออกมาไลฟ์สดนะคะอ่าไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยพูด ลงมือทำนะคะผลลัพธ์อยู่ที่ตัวคุณค่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวครูจอยนะคะครูจอยทำครูจอยก็ได้ผลลัพธ์เองเลยเกิดการแบ่งปันและก็ส่งต่อไปให้กับทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ